สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กและผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคนนะคะ คลิปนี้บอกไว้เลยนะว่า 18 บวก เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ นี่เจมีของเล่นชิ้นใหม่นะคะ import มาจาก Japan นะคะญี่ปุ่นเลย มีเน็ตไอดอลฝากแบบว่าซื้อมาฝากนะคะ นั่นก็คือจับตาดูจับตาดู จับตาแบบนี้ จับตาดูจับตาแบบนี้ <laughs> นั่นก็คือดำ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  มันคืออะไรไม่รู้เหมือนยาดมเลย น่าเล่นจังเลย อยากเล่นใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้มันรู้ว่าจะเป็นแบบไหนดูนะ ดูฟังนะ เปิดกล่อง โอ้ดูเสียงเลยดูเสียงเลยสั่ง มือสั่งเลยทำไมมันสั่งอย่างนี้ ดูฟังเสียง น่าเล่นใช่ไหม ชี้หน้า นี่เดี๋ยวจะแย่ตึกลูกน้องให้ดูนี่หางตึกมาดูทุกคนดู รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มังชิงชิงอ่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งนี่แกะตกตึกมา รู้สึกยังไงคะ
สนุกจริงๆเลย
สนุกนะอยากเล่นใช่ไหมเล่นแล้วสนุกนะ อยากจะบอกว่าใครเหงาเหงามีสองอันนี้ไม่เหงาแน่นอน เรามีกติกาคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ แล้วคอมเมนต์ใต้ล่างว่า อยากได้เพราะอะไร แค่นี้ไม่ต้องแคปนะ บอกว่าอยากได้ของเล่นนี้ไปทำอะไรฝากเพื่อนหรือใช้เองคอมเมนต์มาเลย เราจะมาจับแจกกลาง ขอให้เล่นสนุกกับของเล่นชิ้นนี้ คือสว่างช่างดาวลึง เสียเว้ยเสียเว้ย